เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็มาถึงเวลาแล้วฮะนะในที่สุดนะครับโบรอสของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์สักทีนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับโบรอสของเรานั้นอยู่ที่ห้าดาวเหลืองกับอีกสี่ดาวม่วงซึ่งนะฮะเราไม่สามารถที่จะทำให้เป็นห้าดาวม่วงได้นะครับห้าดาวม่วงคืออะไรห้าดาวม่วงได้นะครับก็คือนะฮะเรามันยังไม่มีความสามารถที่จะทำให้ถึงไอเทมเฉพาะบรรลุสามดาวนะครับนี่เลยนะฮะนั่นคือเจ้าต่างหูโบรอสของเรานั้นมันยังไม่ถึงสามดาวนะครับดังนั้นเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำห้าดาวม่วงได้นะครับแต่แล้วมันก็เข้ามาแล้วนะครับผมตามเสียงเรียกเพรียกหาของเรานะครับต่างหูโบรอสไอเทมเฉพาะของเจ้าโบรอสของเรานั่นเองโอ้โหอันเก่าก็เทพอยู่แล้วยิงทีแตกกันทีตัวสองตัวกันเลยนะครับและตอนนี้มันเข้ามาแล้วเราจะพลาดได้ยังไงนะครับอันดับแรกไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์นะครับของระเบิดถล่มดาวนะครับที่ฉบับปรับปรุงนะครับใส่ต่างหูโบรอสเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะเราขอไปชมกันหน่อยนะฮะนี่นะครับยิงระเบิดถล่มดาว อ๋อนี่ระบบระเบิดระเบิดไม่ใช่ระบบระเบิดเป็นกางเขนเลยนะเป็นดาวคือคือยิงเป็นลูกนะจะไม่ปล่อยเป็นแสงเป็นยาวๆแล้วนะอันนี้ปล่อยหลุดเป็นลูกเลยเป็นพลังคลื่นเต่านะครับผมคอยดีนะครับพลังคลื่นเต่าถล่มดาวบุยุงตุ้มโอ้โห เท่ขึ้นเท่ขึ้นกว่าเดิมและแน่นอนนะครับการที่จะทำให้สุดถึงสี่ดาวเนี่ยเราจะต้องนะฮะ reset หนึ่งครั้งนั่นก็คือเราทำการนะครับอัญเชิญนะครับให้ครบทั้งสองขั้นนะครับผมทั้งรางวัลอัญเชิญนะครับแบบแรกนะครับแล้วก็แบบที่สองนี่นะฮะนี่นะนี่นะรางวัลรอบที่หนึ่งนะฮะแล้วก็รอบที่สองไปด้วยนี่แล้วเราจะได้เศษตัวโบลอยไปด้วยซึ่งผมกล่าวว่าถ้าเราวันนี้นะฮะได้พอเนี่ยจะทำหกดาวมันไปเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงกันว่ามันพอหรือเปล่าและแน่นอนนะครับผมก็เตรียมนะครับตั๋วอัญเชิญมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบแต่ที่จริงมันแค่หนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับต่อรอบจะใช้เจ็ดสิบใบรวมส่วนลดต่างๆนะเพียงแต่ว่ากดเพลินนะครับลืมบวกเลขบวกเลขผิดนะฮะก็มาเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยนะครับของที่เราจะได้นั้นเราก็มาเน้นนะครับตรงส่วนเศษชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มมาด้วยป่าไม่พูดพร่ำทำเพลงกดไปเลยดีกว่านะครับรอบแรกมา ขอมาแบบจัดๆหนักๆนะครับโอเคนะขอเศษโบลอสด้วยขอเศษโบลอสด้วยเราจะมาทำอ่าเศษโบลอสมาสามนะครับอุปกรณ์สี่อุปกรณ์สี่เป็นแปดแล้วนะมาขอเศษโบลอสมาอีกสองนะครับอุปกรณ์สีส้มสามสั่งหูโบลอสสองอ่ามาอีกหนึ่งหนึ่งเป็นสองแล้วก็อ่าต่างหูโบลอสนะอีกหนึ่งนะครับผมอุปกรณ์สีส้มไม่มีมาอีกสามอุปกรณ์สีสามโอเคนี่รอบที่เท่าไหร่เนี่ย บาบเข้าไปเอามาอีกอันนี้เป็นเศษม่วงมาอีกสามโอเคไม่เป็นไรมาต่อครบยังครบยังอ่าครั้งนี้นะครับครบแล้วนะครั้งนี้มอบต่างหูโบรอสแล้วนะก็จัดกันไปเลยปรึบเข้ามาโอเคเศษมาอีกสองนะครับเรียบร้อยนะครับรอบแรกบรืดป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 ื เรียบร้อยนะครับ ครบนะฮะในรอบแรกแล้วนะก็มารับรางวัลกันเลยดีกว่านะครับหีบเลือก skill ก่อนอันดับแรกเหมือนเดิม นะและตัวเพิ่ม drop ทักษะโอ้โหอันนี้ผมมีเกือบ สามสี่ร้อยใบแล้วมั้งนะอันที่นี้นะครับก็คือกล่องโซนะครับเราเลือกได้เลยนะว่าจะเลือกเป็นโซอะไรอันนี้ก็มีประโยชน์มีประโยชน์มีประโยชน์อยู่นะครับมาแล้วก็ถึงอันสำคัญนั่นก็คือต่างหูโบรอสเน่มานะรอบแรกรอบแรกผ่านไปรอบสองรอบสามก็ต้องผ่านไปนะครับนี่นะฮะรอบสองมาอีกรอบนึงแล้วนะฮะตอนนี้นะเรามาลุ้นเศษโบรอสกันด้วยนะน่าจะได้ทำหกดาววันนี้กันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันไปเลย เศษโบลอสเศษโบลอสเศษโบลอสอือหือไม่ได้ได้แต่เศษอุปกรณ์สีส้มไปครั้งที่สอง ไม่ได้เฮ้ยขอหน่อยเฮ้ยลูกเอ้ยขอขอหน่อยปึบเขาให้นี่ครับได้เศษม่วงบาต่อครั้งที่สี่ ปึ๊บ ได้มาสามนะครับโอเคนะฮะครั้งที่ห้า บาบได้มาอีกสองแล้วก็หนึ่งนะครับแต่เป็นสีม่วงนะอ่าครั้งที่หก ปึ๊บได้มาอีกสองโอเคครั้งสุดท้ายหรือยัง ปึ๊บอ่ายังนี่นะครับมาอีกรอบสุดท้ายแล้วนะรอบสุดท้ายนะป้าบเข้าไป อือหือเกลือนิดๆนะเนี่ยเกลือนิดๆนะเนี่ยอ่าฮะเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการนะครับรับรางวัลนะครับทั้งหมดเลยดีกว่านะครับในรอบที่สองนะก็มานะครับหีบเลือก skill เหมือนเดิมอ่าได้เศษมาอีกสิบห้า สิบห้านะครับผมแล้วก็ปรึบมากล่องโค้ชจะสีส้มบรึบเข้ามานะครับมาแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวถ้าเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าเราได้นะครับชิ้นส่วนนะฮะของตังหูบรอสเยอะไหมถ้าเยอะเนี่ยเราจะใช้อันนี้นะฮะและเหลือแล้วเราเอาจะเอาอันนี้นะครับไปเป็นเศษโอเคนะโอเคนะตามนั้นเลยนะเอาละฮะเราก็มาถึงเวลานะฮะที่เราจะอัพนะฮะไอเทมเฉพาะของเจ้าบรอสนะฮะต่างหูนะให้เป็นเลเวลสามและเลเวลสี่กันแล้วนะครับตอนนี้นะพลังอยู่ที่สิบหกล้านนะนะครับเจ้าตัวจักรพรรดิตอนนี้นำโด่งของเราเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อเราใส่แล้วเนี่ยเราจะสามารถนะครับแซงได้ไหมนะครับหรือว่าต้องรอทำให้เป็นหกดาวก่อนถึงจะแซงได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะอันดับแรกไปลุยกันเลยก่อนดีกว่านะครับอัพดาวมานะครับนี่นะครับเมื่อนะครับเราอัพนะครับจาก หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่าพลังโจมตี ultimate อ่าพลังขึ้นเต่าของมันเนี่ยนะฮะจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะนะฮะครั้งโจมตีจะเพิ่มอัตรา damage คีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเช็คดูนิดนึงนะอันเก่าของมันเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับนะ ulti อยู่นะนี่นะครับไม่มีนะไม่มีนะนี่นะอันเก่านะครับผมนะสร้าง damage ต่อเป้าหมาย หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะฮะเขียนว่าหมายหนึ่งครั้งแต่ยังไม่มีติดคีนะเมื่อกี้เราใส่ถ้าเราอัพไปเป็นสามดาวปุ๊บนี่นะครับผมนี่โจมตีครั้งนี้เพิ่มอัตรา damage คีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อะไรมันจะรุนแรงเพิ่มขึ้นมากขนาดนั้นนะครับดังนั้นไม่ต้องรอช้าอัพไปเลยสามดาวปึ๊บเพิ่มอีกแสนสาม เพิ่มมาอีกแสนสามนะครับผมแล้วก็สี่ดาวนะครับโอ้ยผมมีประสานไปแล้วผมมีประสานไปแล้วนี่นี่ผมประสานไปแล้วแล้วก็จัดไปสี่ดาวบาปเข้ามาอีกสองแสนหกเท่าไหร่เนี่ยสิบหกล้านแล้วเหรอเมื่อนดูนี่เดี๋ยวเราไปแอบดูกันบึบเขาให้บึบเขาให้สิบหกล้านเจ็ดแสนแม่ดูแล้วนะครับเราต้องทำหกดาวเท่านั้นนะถึงจะทึ่งขึ้นมาสู้กับพลังของจักรพรรดิเด็กของเราตอนนี้ได้นะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับนี่นะครับเราสามารถเมื่อเราอัพไอเทมเฉพาะนะครับขึ้นเป็นสามดาวแล้วได้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำนะครับเป็นดาวม่วงห้าดาวได้นะครับแต่แรกเราต้องอัพ stat ของแต่ละอันของมันไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอไหม ผมคิดว่าน่าพอไหมไม่น่าพอแฮะนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัพเพิ่มนะเดี๋ยวไปอัพเพิ่มเพราะว่ามันมีสามารถรีตัวได้แน่นอนนะครับผมนะในส่วนของห้าดาวม่วงของเจ้าบรอสนั้นนะครับผมนะ ในส่วนนี้นะครับก็จะทำให้เมื่อเพื่อนในทีมฟื้นฟูพลังชีวิตบรอสจะฟื้นฟูค่า เอช พี ตามอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ละรอบเกิดมากสุดแปดครั้งนะครับที่จริงอันเก่าเนี่ยนะครับมันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะอันเก่าคือ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และแต่ละรอบเกิดมากสุดเจ็ดครั้งก็ จะเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอีกหนึ่งรอบแต่ว่าสำหรับผมนะครับการเพิ่มอ่า เอช พี ของโบรอสเนี่ยอันเก่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ถือว่าโอเคนะถือว่ามันยังไม่ใช่ passive ที่เราอัพห้าดาวม่วงแล้วมันจะว้าวสักเท่าไหร่แต่ก็มีประโยชน์นะครับแต่ก็มีประโยชน์นะครับดังนั้นก็สมควรที่จะอัพแหละนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบอ่าคิดว่าเก็บไว้รออัพตัวอื่นดีกว่าก็เก็บไว้ก็ได้นะเพราะว่ามันก็ เป็นการฟื้นฟู เอช พี ที่ต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าใครเห็นว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ก็ข้ามไปได้นะนะครับแต่ตอนนี้ผมอัพแน่นอนแต่เดี๋ยวก็ต้องรอเก็บไปเรื่อยดังนั้นไม่รีบแล้วกันนะครับตัวปลุกตื่นไม่รีบแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวจะมาอัพไอ้พวกนี้แน่นอนให้เต็มนะครับมาแล้วครับเออไปกระเสือกเลือกสนนะครับไปแรกมาจนได้นะครับนะปากครบบืบเข้าให้นี่เพิ่มอีกสี่พตอนนี้นะครับพลังสิบเจ็ดล้านสองแสนแล้วนะพลังสิบเจ็ดล้านสองแสนใกล้แล้วนะครับใกล้จะแซงแล้วแต่นะครับมาในในคลิปนี้ก็มาจนถึงจุดนี้แล้วก็มาต้องเอาให้สุดเอาให้สุดให้จบกันที่วันนี้ไปเลยแล้วเรารออีกทีด้วงกันไปเลยนะครับในเมื่อมาให้สุดทีก็ไปกันดีครับผมเพื่อนๆนะหกดาวกันไปเลยนะครับผมตอนนี้นะครับชิ้นส่วนนะครับเศษของโบรอสนะครับผมทำการแลกมาครบแล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับชิ้นส่วนนะครับเห็บหีบชิ้นส่วนที่จะเก็บไว้ให้ด้วงพออยู่แล้วนะครับผมเก็บไว้พออยู่แล้วนะฮะนะฮะตอนนี้เรามาจัดการให้มันเป็นหกดาวเพิ่มไปอีกหนึ่งอีก เก้าพันสามร้อย นะครับผม เอช พี เพิ่มอีกหนึ่ง เก้าพันสามร้อย นะครับแล้วก็ถึงเวลาที่โบลอสเราจะแซงเด็กไหมจะแซงเด็กไหมกดไปเลยปุ๊บขึ้นมาเป็นหกดาวนะครับเอาแล้วนะฮะพร้อมแล้วนะฮะบาปเข้าให้ปุ๊บขึ้นมาอีกแสนเจ็ดแซงไหมแซงไหมขึ้นมาเป็นหนึ่งสิบเจ็ดล้านสี่แสนโอเคเรียบร้อยนะครับโอ้โห แซงเจ้าเด็กแล้วครับเรียบร้อยนะครับผมนะและค่าพลังโจมตีของเรานะครับก็ขึ้นไปนะครับสองล้านสามเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกเลือดไปที่แปดล้านท้วนๆกันไปเลยทีเดียวเชียวกันเลยนะฮะตอนนี้โอ้โห มาได้แค่กี่วันเนี่ยฮะมาได้แค่กี่วันมาได้แค่เจ็ดวันแปดวันเท่านั้นนะครับแซงเด็กของเราไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้พลังเราอยู่ที่สิบเจ็ดล้านสี่แสนนะอ่าใช่แบบนี้แหละไซตามะ <laughs> และทำให้นะครับตอนนี้นะครับตัวละครสุดเก่งของเรานะครับจากเด็กของเรานะฮะเจ้าเด็กดอกของเราเนี่ยนะฮะเปลี่ยนเป็นโบรอสราชาเจ้าโจรสลัดของนี่ไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับที่สิบเจ็ดล้านขึ้นอันดับหนึ่งมันที่เรียบร้อยแล้วอ่ะโอ้โหมันช่างรุนแรงเหลือเกินเอานะครับและก่อนที่เราจะไป test พลัง damage และท่าไม้ตายเอฟเฟกต์แบบใหม่ของเจ้าโบรอสของเรานะฮะก็มาถึงเวลาที่เราต้องมาลุ้นนะฮะในเศษอุปกรณ์สีส้มมาหน่อยนะครับผมลุ้นคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรดีนะผมขอยืมพลังเพื่อนๆมาช่วยลุ้นหน่อยนะฮะแต่อย่างที่เราบอกไปนะครับหีบนะครับกล่องเลือกสากลของเรายังมีเหลือแบบห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกันเลยนะพอกับที่จะทำด้วงเจ็ดดาวแน่นอนเพราะว่าด้วงเจ็ดดาวเนี่ยนะครับมันจะใช้นะครับจากห้าดาวไปถึงเจ็ดดาวจากที่ผมทำทัตสึมากิมานะมันจะใช้ห้าร้อยนะครับหกสิบเศษนะดังนั้นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยพอแน่นอนเหลือเอาไปเจือจุนท่านะฮะมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แถมแจมมาด้วยในเดือนหน้าเนี่ยนะฮะนะถ้าถ้ามีเจ้าคิง เอส อาร์ บวกเผลอหลุดเข้ามาด้วยเนี่ยโอ้โหเดือนหน้าจะเป็นเดือนที่กระอักมากนั้นก็อาจจะต้องทิ้งเหลืออันนี้เก็บไว้ให้เจ้าคิงกันสักหน่อยถ้าเราจะทำห้าดาวภายในวันแรกนะครับผมนะมาแต่ตอนแรกนะครับเรามาล้างกันด้วยสีม่วงก่อนนะครับมาล้างกันด้วยสีม่วงก่อนขอกระพริบกระพริบสวยๆให้เห็นสักอันได้ไม่กระพริบเลยนะครับ ไม่กระพริบเลยนักบวชนะเรียบร้อยครบหมดแล้วนะฮะมานะครับเป้าหมายของเรานะครับอ่าเซตต่อสู้นะครับหมวกนะฮะ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์หรือหรือนะครับผมเซตสูตรมา เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้หมดนี่ผมก็จะเอานะฮะเอาหมดเลยนะครับนะผมจะเล่นสองสายเลยทั้งเลือดแล้วก็สายสะท้อนด้วยนะมาอันแรกลุย บาปเข้าให้นักโทษนักโทษเป็นอะไรเลิกจึกก็ให้ เอช พี กับโจมตีนะครับผม เอช พี กับโจมตีนะมาอันที่สองไปเลยนะครับมา บาปเข้าไปหมาลูกมามานักโทษ <laughs> โอ้โหโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้ไหมโจมตี damage คีผมมีแล้วบาปเข้าให้ป้องกันนะป้องกันมาครั้งที่สามแล้วนะครับเหลืออีกสี่ครั้งบาปเข้าให้ เฮ้ยชืบอัศวิน โอ้ยป้องกันก็มา เอางี้นะฮะเราต้องไม่ไปคาดหวังกับมันนะครับเราต้องไม่คาดหวังผมล็อกหลบมาชึบอันนี้นิดหนึ่งนะอัศวินป่าเถื่อนชุดสูตรเอาชุดสูตรมา มามานี่ไงสูตร เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โอ้โห เกาเป็นสาย เอช พี โอ้ยนะครับมาเหลืออีกอันหนึ่งนะมา ชุดสูตรอีกทีหนึ่ง บ้าบก็ให้เอาวะ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์หน่อย เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์มาดิป้องกันป้องกันถุยโอ้โห คาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะฮะดังนั้นอีกสามครั้งสุดท้ายผมไม่คาดหวังเดี๋ยวผมล็อกหลบด้วยนะมาเอาอ่าอะไรดีอะเอาเอาเอาเป็นนักดาบละกันนักดาบนักดาบนะเปิบนักรบก็ได้นักรบคือนักรบนักรบ เอช พี บล็อกถุยนะครับเลยสองครั้งนักดาบอ่ะนักดาบไม่เอางั้นเอาเป็นนักบวชละกันนักบวชนะนักบวชได้ปะบาปก็ให้ต่อสู้นะครับแต่ในส่วนนี้ผมมีแล้วเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์อีกอะบาปก็ให้เป็นโจมตีโจมตีนะครับอันสุดท้ายผมไม่หวังอะไรแล้วละกันนะครับกดไปแบบ เฉื่อยชาจึง ตึบก็ให้มาเฟียและมันคือป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์บัตโท มาแล้วครับผมนะมาก่อนจากการเรานะเดี๋ยวจะมาทดลองปล่อยพลังนะฮะคาไม่ห้าไม่ห้าพลังขึ้นเต่านะครับระเบิดถล่มดาวนะครับของเจ้าบรอสนะกันสักหน่อยนะฮะกับเอฟเฟกต์ใหม่กันสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลุยกับนะคุณลุงกับนัตตี้แล้วกันนะครับผมนะสุดที่รักของเรานะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ เอานะครับผมนะเริ่มขึ้นมานะฮะเราจะมาลุยกับคุณลุงก่อนเลยนะครับกับคุณลุงก่อนเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับเอฟเฟกต์ของโบสลอสของเราที่อัพไอเทมเฉพาะขึ้นเป็นสี่ดาวแล้วนะครับและเป็นหกดาวเหลืองด้วยจัดการไปก่อนเลยครับที่เกลวินนะครับตอนนี้ลูกน้องโบลอสรับแรงกระแทกรับไปอยู่ใกล้ยังใกล้ยัง เตะเข้าไปซังเข้าไปทีนะครับเจ้าตัวกิกกี้แดงเป็นไงเลือดเลือดโอ้โหเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะโดนฝังซิงเงาของคุณลุงเข้ามาที่กอเกสของเราแต่แน่นอนครับกอเกสของเราเหนียวแน่นนะเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นหนึบแน่ต่อยเข้ามานะครับแบกรับด้วยกิกกี้ของเราเหมือนเดิมกันเตะเข้าไปอย่างนี้เตะเข้าไปคนหนึ่งทีนะมาแล้วนะครับผมโคกขายไม่ห้าไม่ห้าระเบิดถล่มดวงดาวบัมบุยโอ้โห สามสิบสี่ล้านเอาดิลูกน้องโบลอสจะยืนไหวปะล่ะบึ้มไหมต้องบึ้มแล้วล่ะสองตัวเลยต้องบึ้มทั้งคู่เลยไหมนะครับยังไม่ตายนะครับดังนั้นซ้ำนะครับเตะวายุกระนำบาบเข้าไปอีกทีนะครับไปที่สิบเอ็ดล้านต่อยเข้าไปอีกทีเจ้าจะยังยืนได้อยู่อีกหรือเจ้ากีกี้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับกีกี้โดนซับมาอีกทีอีกตัวว่าไงอีกตัวยังรอดอยู่นะครับตอนนี้โดนเตะวายุสัตตันกลับคืนมา บากไปนะครับตัวไหนติดสตันมากนะครับอาโบลอสเราติดสตันไปโอ้โหโดนเตะไปแล้วนะครับต่อยไปหนึ่งทีนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้นะครับเรามาจะจับจัดการนะครับเจ้าลูกน้องบอลอสตัวสุดท้ายนะครับโดยจักรพรรดิเด็กของเราอัศวินนักออกรบบึ้มนะเข้าไปสี่สิบหกล้าน อยู่ได้ก็ให้มันรู้ไปสิให้มันรู้กันไปบึมเรียบร้อยนะครับผมมาตอนนี้เตะเข้าไปลูกไฟหมดแล้วนะครับผมมาเราก็จัดการไปแบบชิวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมมัน turn ใหม่นะครับโซนิกเราโดน stun ไปแต่เตะไปหนึ่งทีนะครับโซนิกเขายังได้ออกอยู่เพราะไม่โดน stun นะฝั่งซีเงาที่โกเคสึของเราซึ่งเบาเหลือเกินนะครับไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นเอาโบลอสเราไม่ได้โชว์อีกรอบแล้วว่าโดน stun นะเพื่อนๆโอ้โหมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นเลยอย่างนี้เดี๋ยวรอบหน้าต้องโดนรอบหน้าต้องโดนนะฮะ มา จะอยู่ถึงรอบหน้าหรือเปล่านี่นะครับเกลวินเราเตะซ้ำเข้าไปอีกที stun เจ้าอาซุนกับเครื่องเราสักหน่อยนะครับเบิ้มเข้าไปปั๊มเข้าไปสองล้านสี่สัตติด stun แล้วนะต่อยเข้าไปน้ำมันที่บ้าต่อย stun เข้าไปยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเอาระเบิดระเบิดอ้าว อ้าว เรียบร้อยฮะ <laughs> เอาละครับและรอบสุดท้ายนะฮะเราจะมาเจอกับคุณนัตตี้นะฮะนัตตี้เอ็กซ์แฟชชี่แฟตนะนะครับวันนี้นะผู้ที่พานะครับไอดีของเรานะครับไปคว้าแชมป์กับเวกเตอร์มาได้นะครับโอ้เสียดายมากเลยนะครับอันดับแรกผมเสียดายที่แบบอยากจะเจอกับเวกเตอร์นะครับคนเก่าก่อนที่นะก่อนที่เขาจะเลิกไปเพราะว่าเราอุตส่าห์เตรียมตัวที่จะปั้นด้วงนะมาแก้แค้นแล้วก็ได้ปั้นโบลอสมาด้วยนะมาเตรียมแบบแก้แค้นเต็มที่นะฮะก็ไม่เป็นไรตอนนี้นะครับคุณทูอีซี่แมนนะครับได้รับช่วงต่อนะครับจาก ไอ ดี นะฮะสุดโหดของเวกเตอร์มาแล้วดังนั้นก็จะเป็นคู่อริกับเราคู่ใหม่นะครับที่เราจะต้องเจอกันอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เราไปลุยกับ Nutty X กันต่อเลยครับเอาละครับมาเรามาลุยกัน Nutty X ฟชิแฟกันสักหน่อยนะครับผมมานะฮะโซนิกของเราได้เปิดก่อนก็ขอบพระคุณนะครับ Nutty X นะที่เล่น real time ให้เราจึกๆนี่คือคำตอบแทนจิ้มกันไปก่อนเลยนี่คือความตอบแทนของเราต่อยกันไปอีกทีต่อยกันไปอีกทีนะครับลูกน้องบอลล็อกบึ้มไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเตะซ้ำที่เด็กดอกอีกทีเขาเตะมาที่นะครับบอลล็อกเราเอาติดกระดูกหักไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยฝั่งซีงาของทางฝั่งนัตตี้เอ็กเข้ามาโจนิโกเกสึของเรานะครับไปที่ห้าล้านสามแต่ก็เหมือนสกิดที่ผิวเปลือกภายนอกนะครับยังไม่รู้สึกศึกษาอะไรต่อยเข้ามาอีกที turn มาเลยนะเชิญต่อยเข้ามาเลยนะครับผมมาเข้ามาอีกทีหนึ่งนะและก็ถึงเวลานะครับพลังขึ้นเต่าถล่มดาวของเราบัมเข้าไประเบิดเป็นกางเขนดาวบืบสามสิบแปดล้านนะครับโอ้โหนอนไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเจ้าโซนิกนะแต่ว่ายังมีนะครับโบลูกน้องบอลลอที่รับนะแรงกระแทกแล้วก็ระเบิดไปที่เรียบร้อยแล้วครับปู่บอมก็เลยยังรอดอยู่ทีนี้เรามาลุ้นกันโอ้ไม่แน่ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับว่าจะติด stun ไหมเรียบร้อยนะครับยุงบาโบลอติด stun ไว้แต่ว่านะครับเอาเนี่ยไอตัวนี้มันยังอยู่ดิไอตัวนี้มันยังอยู่เดี๋ยวไอตัวนี้มันจะมา stun โบลอสเรา อย่ามา stun บักบักเขาให้เออเรียบเอาไม่ติดเหรอไม่ติดไม่ติดงี้เจ็บอย่างงี้เจ็บนะฮะอย่างงี้เจ็บนะครับมาระเบิดสุนัขออกรบต้ม เข้าไปยี่สิบเอ็ดล้านปู่บอมติดไม่ย่อท้อปู่บอมติดไม่ย่อท้ออย่างนี้ต้องปิดจ็อบด้วยลูกเตะหรือเปล่ายังนะฮะต่อยเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับฟัตที่แฟตนัตตี้เอ็กของเรา แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมนะวันนี้ที่เราได้มาจัดอาวุธเฉพาะนะครับไอเทมเฉพาะต่างหูของเจ้าโบรอสนะครับก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับผมเพราะมันสามารถที่ทำให้เพิ่มพลังโจมตีได้ขึ้นได้สูงมากเลยนะนะครับผมจาก หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และแถมจะได้นะครับ damage คีเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับโอ้โหช่างเป็นอะไรที่น่าสนใจมากก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับแล้วก็อยากที่จะทำเป็นห้าดาวม่วงด้วยนะครับก็นะครับมาจัดกันได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่เป็นไรก็ไปปล่อยไปก่อนเรารอไปเก็บตัวนะครับด้วงที่จะมาในเดือนหน้านี้นะครับก็เก็บไว้ก็ได้นะเก็บไว้ก็ได้นะแต่ว่าสำหรับสายตีบอสอะนะสายตีบอสอะนะมันแบบมันเป็นอะไรที่ห้ามใจไม่ได้เลยนะสายตีบอสนะครับผมมันต้องจัดจริงๆนะครับนะเพื่อที่เรานะครับเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวที่จะไปรับแรงกระแทกและไปลุยนะฮะตัวตัวกับโบลอสนะครับนะในเจ้าบอสโบลอสของเราเนี่ยนะฮะการตัวตัวของเราในวันวันนี้นะที่มาจัดต่างหูโบลอสเนี่ยถือว่าพร้อมหมดแล้วนะแล้วก็ทำหกดาวเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเตรียมรอดูคลิปต่อไปกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะเราจะทำนะฮะคลิปที่ให้โชว์ความโหดกันแบบรุนแรงแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับ
ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเพื่อนทุกคน บ๊ายบายจ้า